หลักปฏิบัติ หลักของพลังจิต หลักของหลักธรรมอันแท้จริง และมันเกี่ยวข้องกันยังไงพลังจิตกับการปฏิบัติธรรมนี่ ไม่ปฏิบัติธรรมตามหลักของพระพุทธศาสนาคัมภีร์พระพุทธศาสนานี่มีพลังจิตไหม เหล่านี้ คือมันจะต้องสอดคล้องกันให้ได้นะครับ เพราะว่าพลังจิตมันไม่เกี่ยวกับศาสนา อีกครั้งนะครับ พลังจิตเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับศาสนา นะครับ ศาสนาก็เป็นเนื้อหาเป็นรายละเอียดต่างๆ ที่จะเชื่อมต่อให้เราไปสู่นะเหตุผลไหนในการทำในการฝึกให้เกิดพลังฝึกจิตให้มีพลัง เหตุผลในการฝึกจิตให้มีพลังมันไม่คนละเรื่องกันนะ กับศาสนาสอนเรื่องอะไร ฉะนั้นเราต้องแยกพลังจิตออกก่อน ออกจากศาสนาก่อน ถ้าเราแยกออกไม่ได้ปั๊บมันจะกลายเป็นว่านี่พลังจิตเป็นของศาสนา มันจะเกิดการครอบครองแสดงความว่าพลังจิตของศาสนาพุทธพลังจิตของศาสนา พลังจิตไม่ใช่ของศาสนา พลังจิตเป็นของโลกธาตุเป็นของ สิ่งมีชีวิตนะ มวลมนุษยชาติมีพลังจิตไปแล้ว พลังชีวิตและพลังจิตเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับศาสนา แต่เหตุผลในการฝึกเพื่อให้เกิดพลังจิตและการเข้าหาพลังจิตนั้นเนี่ยจะมาจากเหตุผลไหน ความเชื่อใด ต้องแยกให้เป็น